มาพร้อมกันสามคันเลยเด้อพี่น้องทีนี้ สามคันก็มาเลย เสียตาจัดให้แกว่า ยังอื้อสนั่นบ่อเลยเด้อพี่น้องเด้อ นี่อีกคันหนึ่ง เจ้าขีดห้า เจ้าขีดห้ากับขีดหก เจ้าโรบอคอป เจ้า เจ็ดปี เจ้าโรโบเจ้า กูโซ่ สามตระกูล มีเจ้าล็อกด้วยเด้อ มานี่เข้านี่เลยลูกพี่ เข้ามาหาคุณปู่นี่คันหนึ่งนี่ คุณปู่เก็บพร้อมแล้วเด้ จะไปถ่ายมุมไหนพี่น้องให้เห็นพร้อมกันสองคันนี่ เอามุมไหนดีเนาะ ให้คุณปู่แกแต่งนี่เสร็จก่อน ให้แกแต่งขอบสระเสร็จก่อน แล้ว จัดพร้อมกันทีละสองคัน มามาลูกพี่มานี่คุณปู่เตรียมพร้อมแล้วนี่คันไหนจะมามาเรียกเอาคุณปู่ มาเลย นี่แกพร้อมแล้วดูไหมเห็นไหมลูกพี่ คุณปู่แกตั้งท่ารอแล้วไม่มาบอกไม่มาค่อยวางดินก่อนคุณปู่ว่า เรียกมาไม่มาได้ไม่รอได้อาจารย์เตี้ย อันนี้อาจารย์เตี้ยนะ อันนี้อาจารย์ตะ เขาแก่กันเลยน้องคนละคันเขาแก่ต้องขับไม่มีคันไม่มีแอร์นะไปไปไป <laughs> ไม่พอใส่อีกลูกพี่ ใครนะคันไหนไม่ไปตักใส่อีกเลย บอกไปไม่ไปตักเพิ่มเลยเด้อ มาไหมลูกพี่ เรางักอยู่นั่นแหละ เห็นไหมน้องมันย้อนแสงหน่อยนะ ไม่มีใครจะเข้ามาหาคุณปู่บ่คุณปู่แกก็ตักเร็วอยู่เด้ล่ะ ทำไมไม่มาหาแกนี่ มานี่แกลอยแล้วนี่ มาดินสวยๆให้แกว่า ไม่เห็นเลยลูกพี่ มามามา เจ้าหกเค อืม ไอ้คุณปู่แกโมโหด้วยแกโมโหแกไม่ตักดินให้เด้ ผมก็ยุ่งยากกับร่มกับแดดด้วยพี่น้อง ดูลีลาคุณปู่กันบ้างเที่ยวนี้ ยังไม่สุดมุมเท่าไหร่นะพี่น้องยังลงได้อยู่ คุณปู่ทำไมไม่ลงอีกเนาะ เดี๋ยวไปมุมนี้ดีกว่าพี่น้องเห็นสองคันพร้อมกันเลย นะ แกมีเซอร์ไพรส์ด้วยนะแก ไม่ใช่เซอร์ไพรส์ด้วยแกมีเซลฟี่ นี่ แรงแข่งขันเจ้าอย่าเอามือมาทางนี้เด้อค่อยยืนอยู่ทางนี้เด้อ คุณปู่เขาได้สองตักเลยเร็วๆหน่อย นู่น หลานเขาได้สองตักแล้วคุณปู่เพิ่งได้ตักเดียวเองไง มันเร่งได้ไม่สุดนะพี่น้องคันเร่ง มันต้องไม้ไปล็อกไว้บ่อาจารย์อาจารย์เตี้ยต้องเอาไม้ไปคัดคันเร่งมันไว้ไหม มุมนี้สวยเลยพี่น้องเห็นพร้อมกันสองคันเลย แต่ไม่เห็นหกล้อ ลองความเร็วกันนะแต่ผมว่ามันสูสีกันนะ มาร์คซิกเนี่ยระบบไฟไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่นะพี่น้องถ้ามันเต็มเต็มดีมันจะจวดกว่านั้นอยู่ มันจะจวดกว่าคุณปู่อยู่ คุณปู่แกว่าคันเร่งมันก็ไม่เต็มเท่าไหร่แกว่าเร่งได้ไม่เร่งได้ไม่สุด ถ้าสุดมันจะจวดกว่านี้แกว่า เดี๋ยวให้ผมไปยืนคุมคันเร่งให้ไหม แต่ไม่ไปดอกร้อน เร็วๆหน่อยคุณปู่สายจวดเขารอนานแล้ว แต่เสียงแกยังนิ่งอยู่นะเจ้าคุณปู่นะ แต่ขนนยังมีกระปุดกระปัดอยู่นะเจ้า มาร์คซิกนะยังมีพุดพุดปัดปัดอยู่ เอาไงอาจารย์ ไม่สวยบ่ ไม่สวยบ่อาจารย์ อ่าต้องแต่งสวยๆหน่อยแกว่า เก็บมุมต้องให้อาจารย์เตี้ยนะอาจารย์ตะแกเก็บมุมไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ อาจารย์เตี้ยแล้ว แกเก็บได้มุมหนึ่งแล้ว บ่อลูกนี้ประมาณ ไม่ถึงไร่หรอกประมาณประมาณงานกว่าๆเกือบสองงาน คุณปู่ลงก่อนนะคุณปู่คุณปู่กับคุณหลานคุณคุณหลานจะได้ขึ้นก่อนไหม นะ คุณหลานขึ้นก่อนนะเพราะว่าตักน้อยๆคุณปู่ตักวุ้ม ทีมรถหกสิบล้อไม่หนีนะพี่น้องไม่วิ่งแล้วนึกว่าจะ นึกว่าจะได้เจอทีมงานสิบล้อ ไปซะแล้วไม่วิ่งเลย ถอนสมอตั้งแต่เมื่อคืนนี่ ทีมงานสิบล้อ เพราะว่าเจ้าคันนี้เจ้ามาร์คซิกนี่มาตักใส่สิบล้อ แต่สิบล้อ ไปซะแล้วไม่อยู่ ไม่ต้องไปทุบมันดอกเสียตะเอามันก้อนใหญ่ๆมันจะเต็มเร็ว เมื่อกี้มันได้รอนะพี่น้องหกล้อได้รอแต่ตอนนี้ไม่ได้รอแล้วตอนนี้แมคโครรอหกล้อแล้ว รอยังไง รถเจ็ดคันเนาะ รถแมคโครสองคันก็รอมึงตัว มันจะไม่ไม่จืดจัดพืดฟาดนะพี่น้องมันจะไปเรื่อยๆเนิบๆตาม อายุการใช้งานของแก แต่ไม่มีโหลดเด้อ มันจะช้าแต่ไม่มีโหลดนะ จัดหนักไปเลยคุณปู่ จัดสัก เจ็ดโผไปเลยนะ เน้นๆ แล้วไม่พอกดลงด้วย งานเหมาเนาะ งานแปลงสองไร่นะพี่น้อง ไปกลับประมาณห้ากิโล ไปคุณปู่บอกไปแล้ว ไงลูกพี่ ไปไหนลูกพี่ทำไมหยับมาไกลกลับมาใกล้เขาเนี่ย อืม รอแต่งให้สวยๆหน่อยแกว่า มีเน้นๆให้ด้วยนะอืม อืม ไม่ช้านะไม่ถือว่าช้านะคุณปู่นะ ถ้าประมาณสี่คันนี่เอาแกไม่อยู่เลยคุณปู่สี่คันห้าคันเอาแกไม่อยู่เลย แกก็จวดอยู่เลย เป็น control สั้นนะพี่น้อง ไม่ใช่ control ยาวนะ สีเนี่ยผมว่าจะเป็นสีเดิมๆนั่นแหละ ไม่ได้ทำทรงทำสีหรอกสีเดิมเลย เอาเข้าไหนลูกพี่สายงึกงัก ลูกพี่สายหวานเนาะ แกไม่รีบเลย ตัวล็อกกี้สายหวาน แล้วแต่อารมณ์แกขับรถแล้วแต่อารมณ์แกเลย นี่เลยก็ได้ตัวรถไฟรถสิว่าเด้ไปเขาเว้าเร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 า แต่ถ้าไปสิแซงว่าแซงอยากแซงก็แซงไปเรื่อยเลยว่ะ อ่ะตักรอเลยคุณปู่เดี๋ยวเขามาแล้ว ปู่ไม่ตักรอนะคุณปู่ทำ ขอบรอไปเลย อ่ะลุยอีกสักเที่ยวพี่น้อง เดี๋ยวจะมาร์คซิก มาร์คซิกเพิ่งเปลี่ยนใน ซีลคอหน้าเสร็จเมื่อเช้า โดน อะไรนะไดสตาร์ทไปอีก เพิ่งมาเริ่มงานตอนบ่าย เสียงเครื่องมันทำไมดังแปลกๆลูกพี่ ทำไมเสียงเครื่องมันดังแปลกๆดังแง่ๆงัดๆอย่างนั้นนะ หรือเสียงพัดลมบ่ มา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 คุณปู่รอเลยมา เนี่ยคุณปู่ล้วงรอเลยเนี่ย ทำไมไม่มาล่ะลูกพี่ จะชอบมาร์คซิกบ่จะไม่ชอบคุณปู่อ่ะ คุณปู่ก็ตักดินได้อยู่ทำไมแกไม่มา ว่าคุณปู่ตักช้าบ่ไม่ช้าเด้อ ไปมาลูกพี่คันนี้นะสายเนิบๆใส่เยอะๆเลย ไปบอกเขาหน่อยใส่เยอะ อันนี้มันแรง เป็นล็อกกี้นี่ สำหรับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ก่อนนะพี่น้องนะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ กับทีมงานเสียตะ สอดำดิน นะเรียกคุณกีก่อน อ้าวจะไม่กล้าไม่ยอมเข้าเด้อนี่หลับบอกลูกพี่ คลิปหน้าเจอกันใหม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ